ปีระกา ชายหญิงใดเกิดปีระกาธาตุเหล็กชันษาเป็นผีเสื้อผู้ชายมิ่งขวัญสถิตอยู่ต้นฝ้ายเทศหรือต้นยาง ทำนายตามลักษณะวันในปีระกา วันอาทิตย์ไก่ชนพนันเอาบ้านเมืองมักเหนื่อยกาแต่สบายใจดีแล วันจันทร์ไก่พนันบ่อนเถื่อนมันตกยากไร้ผู้อุปถัมภ์มิสู้ดี วันอังคารไก่ชนมักใจนักเลงมีอำนาจศัตรูมากปานกลาง วันพุธไก่พระโพธิสัตว์เลี้ยงมักมีปัญญาดีๆเสมอตัว วันพฤหัสบดีไก่ราชครูเลี้ยงมักโอหังหยิ่งในเกียรติปานกลาง วันศุกร์ไก่ประชาราษฎร์มักเจ้าสำราญไม่สู้ดี วันเสาร์ไก่วัดมักอิสระมีความสุขดีๆนักแล ลึกๆแล้วคนเกิดปีระกาเป็นพวกหัวอนุรักษ์นิยมตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมปิดบังชอบสังคม ต้องการใส่ใจจากผู้อื่นเป็นเจ้าภาพที่ดี และชอบ entertain ผู้อื่นชอบตกเป็นเป้าสายตาชอบการเยินยอ และบางครั้งอาจแต่งตัวฟู่ฟ้าเพื่อเรียกความสนใจ คนเกิดปีระกามักจะแต่งตัวสวยงามเสมอเพราะเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองมากถึงจะติดหัวโบราณ แต่คนเกิดปีนี้ก็เต็มที่กับการจ่ายเงินเรื่องเสื้อผ้าและมักใช้เวลาหมุนตัวอยู่หน้ากระจกทีละนานๆ คนเกิดปีระกาแม้จะชอบใช้เงินแต่ก็ไม่ได้มือเติบเพราะจริงๆแล้วเป็นคนชอบของลดราคา ชอบเปรียบเทียบราคาและชอบต่อรอง คนเกิดปีนี้เป็นผู้สังเกตการที่แม่นยำและมีสัมผัสที่6ดังนั้นอย่าคิดว่าจะหลอกคนเกิดปีไก่ได้ง่ายๆเชียวนะเพราะชาวไก่มีพื้นฐานจิตใจที่ค่อนข้างระมัดระวัง ด้วยพรสวรรค์ในด้านการรับรู้นี้ทำให้คนเกิดปีระกาแก้ปัญหาได้เก่ง เหมาะกับอาชีพแพทย์นักสืบนักจิตวิทยาและพยาบาล คนเกิดปีนี้มักอยู่เฉยไม่เป็นนอกจากนั้นทักษะที่มีในหลายๆด้านยังทำให้ประสบความสำเร็จได้มากมายอีกด้วย อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นนักปฏิบัติผู้มากความสามารถ แต่ชาวปีระกาก็เป็นนักฝันด้วยเช่นกันและความช่างฝันนี่เองที่มักทำให้คนปีระกาทำให้คนรักผิดหวังเสมอเนื่องจากความเป็นจริง ไม่เหมือนกับความฝันสวยงามที่คนปีระกาวาดไว้ให้แม้ว่าจริงๆแล้วคนปีระกาจะเชื่อมั่นอย่างจริงใจว่าความฝันเหล่านั้นน่าจะเป็นจริงขึ้นมาได้ก็ตามความดีหมายเลขหนึ่งของคนเกิดปีระกาคือ ความซื่อสัตย์โดยจะเป็นเพื่อนที่แสนทุ่มเทเมื่อคนปีระกาตกอยู่ในห้วงรัก จึงพร้อมจะมอบกายถวายชีวิตทำทุกอย่างตามใจคนรัก โปรดติดตามนักษัตรต่อไปปีจอ ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ